สวัสดีครับ วันนี้เอาพระสังกัจจายนะครับ กรุวัดเงินคลองเตยนะครับ อีกองค์หนึ่งซึ่งถือว่าเป็นองค์สวยทีเดียวนะครับ องค์นี้เป็นองค์ไม่มีหูนะครับ ไม่มีใบหู เขาจะมีสองบล็อกนะครับบล็อกมีใบหูกับไม่มีใบหูนะครับ องค์นี้ถือว่าเป็น อันนี้เป็นไม่มีใบหู นะครับ องค์นี้พิเศษคือมีทองในกรุนะครับ จะเห็นว่ามีทองปกคลุมอยู่ด้านหน้านะครับ ด้านหน้าในกรุนะครับ ก็ตามธรรมชาติของพระกรุวัดเงินนะครับ ก็จะ ด้านหลังก็จะเป็น แอ่งนิดนึง ด้านข้างก็จะเป็นท้องปลิงนิดหน่อยนะครับ ก็คือจะยุบนิดหน่อยนะครับ ด้านข้าง พระก็จะออกฟ้ามๆนะครับ ไม่ค่อยหนาแน่นนะครับ น้ำหนักก็จะฟ้ามๆไม่ได้หนักตึงมือนะครับ แล้วก็ถ้าพิจารณาก็ต้องดูให้ ขอบเส้นลวดตรงนี้ตั้งชันขึ้นมาเลยนะครับ ตั้งขึ้นมาเป็นกำแพง นะครับ ตั้ง 90 องศาขึ้นมาเป็นกำแพงเลย นะครับ แล้วก็บัวด้านล่างเนี่ยก็เขาก็ว่าเป็นลูกลับบี้เลยนะครับ กลมดิกนะครับ ปลายบัว ขึ้นไปติดตัวฐานองค์พระ ขาขององค์สังกัจจายนะครับ เข้าไปแตะ นะครับต้องกลมเหมือนกับเอาลูกลับบี้มาวางนะครับ มีมิติอย่างนั้นเลย นะครับ แล้วก็บัวด้านล่างที่แทงขึ้นมาก็ต้องแทงขึ้นมาสูงนะครับ เกือบครึ่งลูกนะครับ แทงขึ้นมานะครับ เรียวด้วยนะครับเรียวไม่ได้เป็นฐานเป็น ถ้าเกิดว่ามัน องค์ที่ขึ้นเป็นลักษณะของเป็นภูเขาขึ้นมานะครับ มีเนินขึ้นมาเนี่ย ส่วนใหญ่จะไม่ดีนะครับ ต้องเป็นลับบี้วางอย่างนี้เลยนะครับ องค์นี้ที่ว่านะครับ มีทองในกรุ นะครับ มีทองแล้วก็มีคราบกรุทับอยู่บนทองอีกทีหนึ่งนะครับ องค์นี้พิเศษมาก นะครับ เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยเห็นนะครับ องค์ที่สมบูรณ์แบบนี้ นะครับ ด้านหลังก็เป็นปกติของ พระวัดเงินคลองเตย ก็จะเห็นด้านหลังก็จะเห็น คราบฟองเต้าหู้นะครับ เหลืองๆแบบนี้นะครับ ที่เขาว่า วัดเงินให้ดู คราบ ฟองเต้าหู้ตรงนี้นะครับ สีเหลืองๆนะครับ เห็นว่าเป็นหลุมๆคล้ายๆเป็นฟองเต้าหู้นิดนึง นะครับ บางองค์ก็เยอะบางองค์ก็น้อยนะครับ โอเค ประมาณนี้ครับ สังกัจจายกรุวัดเงินคลองเตยนะครับ พิมพ์ไม่มีหู สวัสดีครับ